ฐีมานำอาตมาหลายหลายแนะนำบ่ได้ แต่แนะนำเศรษฐีน้อยผู้เดียวมีเงินประมาณจักร้อยกว่าล้านนี่ล่ะแม่สำลิดดังบังเสาอยู่นั่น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 แม่สำลิดแม่สำลิดจำปาวงบอกปั๊บมาปั๊บแม่สำลิดบ่ยากจักคือโมขี่รถธรรมดาบ่ขี่อาตมาบอกว่ามาขี่น้ำอาตมาแน่ซื้อรถมาใหม่ๆมาขี่ให้แน่ รถของอาตมาซื้อล้านกว่าบาทหนึ่งดอก เพิ่นว่าบ่ขี่ดอกว่าซั่นว่าสิขี่ CRV ว่าซั่นว่า เพิ่นเลยขี่ CRV มาหลงทางท่าเพิ่นนั่นล่ะนั่นนะนี่แม่สำลิดแม่สำลิดแม่สำลิดจำปาวงนี่มาจากขอนแก่นมาจากขอนแก่นโยมอมรรัตน์บัดเนี่ยใส่ละใส่ละนี่นางบางเสาผู้งามๆเนี่ย นางบางเสาผู้ที่สองเนี่ยนางบางเสาอยู่เนี่ยบ้านแดงน้อย บ้านน้องโดนนี่บ้านนี้นี่เพิ่นนิมนต์อาตมามาเทศอยู่ศาลานั่นไม่ออก บ่มีศาลาดอกเพิ่นไปกลางเต็นท์มาเทศงานผู้ใดดอก อันมองที่สิไหว้พระรับศีล อันมื้อนั้นฝนตกใหม่ๆมันจืนๆปูสาดกับปูบ่ได้ อันยางไปอันต้นไม้น้ำหนามที่มันไปซุ่นละใบมันยุบไหมต้นนี้หยัง ยุบยับนั่นละ ปูสาดกับปูบ่ได้ป๊าดกูเจ้ามาถูกหายถูกขาดแท้ อันตายทั้งเทื่อนี่สิไหว้พระรับศีลก็บ่มีหม่องสินางน้อมังมากรรมมาเว้นหลายแท้ คอยสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดศาลาพักศพดีบ่เฮ็ดศาลาน้อยจักหลังหนึ่งบ่ต้องเฮ็ดแพงบ้านเฮามันบ้านน้อยเฮ็ดถึกๆว่าซั่น อาตมาพาเฮ็ดนี่ไหมใกล้สิแล้วแล้วอาตมาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้นั่งอยู่ขอนแก่นแล้วเราอู้มาดีแท้อาตมามาทอดกฐินปีที่แล้ว แม่ออก กฐินที่สิทอดเนี่ยผู้ใดบ่เคยทอดกฐิน ยกมือขึ้นดูสิบ่เคยไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินบ่เคยเป็นเจ้าภาพยกมือขึ้น ยกมือขึ้น บ่เคยเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ปีหน้า อาตมาสิให้เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน บ่เอาหลายแต่ว่าสิเอา10คน อาตมาจังซี่สิบอกโยม คันสิให้เฮ็ดผู้เดียวเนี่ยโยมบ่กล้า อาตมาสิเอาตามอัธยาศัยพา10ไตเนี่ยเป็นกฐินทั้งหมดสิให้โยมมาอุ้มเอง เฮ็ดต้นเงินมาต้นหนึ่งเจ้าสิจักบาทก็แล้วแต่เจ้าเจ้าอยากบุญใดสำใดเจ้าสำนั้นเฮ็ดต้นเงินมาต้นหนึ่ง เฮ็ดผ้าไตรมาไตหนึ่งเอามาอุ้มถวายผ้าไตรใน10ไตเพิ่นเลือกเอาแจไตหนึ่งเป็นการเรียกว่าเอามาการ ไตทั้งหมดก็เป็นกฐินอีกแต่ว่าเฮาได้ถวายกฐินแบบด้วยตัวเองปีหน้าสิเฮ็ดกฐินแบบนี้ถ้าเบิ่งนะ ปีหน้าสิเฮ็ดแบบนี้ผู้ใดเฝ้าจองเลย10ต้นขอ10ต้นปีหน้าต้นละเท่าไหร่บ่สนใจ200ก็ได้ 100ก็ได้ ต้นกฐินของอาตมาบ่คือคุบบ่คือหมู่เสียดง่ายๆแบบนั้นผู้ใดบ่เคยทอดผู้ใดได้ทอดกฐินแล้วประตูอบายสิปิดแด บ่มีความเสื่อมแหน่บ่เสื่อมจากคุณธรรมบ่เสื่อมจากโภคทรัพย์บ่เสื่อมจากสมบัติในมนุษย์เพิ่นว่าจังซั่น กฐินคืออาการทานบ่คือหมู่แดบ่คือหมู่แดกฐินเป็นสังฆกรรมฉะนั้นถวายกฐินจึงค่อยเป็นงานใหญ่เบ้าให้ฟังข่าวๆสิดอกเฝ้าจองเด้อบ่ซั่นบ่ได้เด้กฐิน10ต้นเท่านั้นเองต้นละเท่าไหร่บ่สนใจ บ่สนใจเรื่องเงินเลยบ่อยากได้เงินเอามาให้ก็ยังสิเอาอยู่เอา ว่าจังซี่บาดนี้นี่ว่าญาติโยม อาตมาอยากให้โยมมาเมื่อนี้ทำใจให้สบาย บางคนหงุดหงิดสิบ่ได้บุญเด้ สิได้ความลำบาก เจ้าของก็สิลำบากใจนำแล้วก็สิบ่เฮ็ดอีหยังก็สิบ่ราบรื่น
ผมจับขาเพิ่นไว้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อันนายศิลป์ที่ให้รถเก๋งอ่ะที่เป็นนายศิลป์ที่มาจากขอนแก่นอ่ะ ให้เอากองพระขึ้นมาอีกเลย กองหนึ่ง
วัตเมธานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานังปัจโยโหตุ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังพันเต
ปังสุกุลจีวรานิ
สุราจีวรา
จตุปัจจยานิ
จตุ
วัสสิกา สาติกานิ
กา
ทูปะทีปะ
ปะทีปะ
สุปะวเรหิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนทิยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุลจีว ลานิ
บังสุกุละจีวรานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
เฮาสิเตรียมสถานที่ให้หลวงพี่คำเบา มานั่งละสิแจกวัตถุมงคลอยู่โต๊ะนี่ดีบ่แล้วก็ให้ข้าเจ้ายางมารับแล้วก็ออกไปตอนสุดท้ายแล้วให้มีบาตรมาตั้งอยู่ข้างๆเพิ่น แล้วให้เพิ่นเฮาสิเตรียมไว้
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ธูปเทียน
ธูปเทียน
และดอกไม้อันประเสริฐนี้
และดอกไม้อันประเสริฐนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อิทังโน
อิทังโน
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ส่วนที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ส่วนที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญในวันนี้
ได้บำเพ็ญในวันนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ขอผลทานส่วนนี้
ขอผลทานส่วนนี้
จงเป็นอุปนิสัย
ไอ้ตู้พญถวาย เข้าไปพญสมยาเข้าไป
ร่วมกันถวาย
มานี่ก็ได้อันนี้มานี่ถวายนี่ก็ได้มา มานี่ก็ได้โยมมานี่ก็ได้มา ฮะ
ที่ศูนย์ธรรมจักร ที่วัดการเลี่ยง
อ๋อ สาธุสาธุสาธุศูนย์ธรรมรตากับวัดตาเลี่ยง ใส่ละอัน เอาแนวไม้คอยรับนะนี่